แล้วเรื่องราวของชาวโซดอมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในอัลกุรอานเท่านั้น แม้แต่ในคัมภีร์ไบเบิล ในคัมภีร์เตารอห์ ของบรรดาชาวคัมภีร์เนี่ย เขาก็มีพูด เพราะฉะนั้นถามว่าชาวตะวันตกรู้จักพฤติกรรมแบบนี้ไหม มันเป็นเรื่องต้องห้ามเฉพาะในบทบัญญัติอิสลามเท่านั้นหรือไม่นะ ชาวคัมภีร์ก็รู้มาแล้วก่อนหน้านี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า ค้านกับฟิตเราะห์อย่างรุนแรง เขารู้หมดแล้ว แต่เขา ก็ไม่ทราบว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ ไม่แน่นะบางทีบรรดาคนที่ อาจจะมีความยึดมั่นอยู่กับศาสนาของตัวเองในคัมภีร์ไบเบิลหรือในคัมภีร์เตารอห์ แบบอะไรเขาเรียก แบบยังยึดอยู่จริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่เห็นด้วย แต่ทุกวันนี้ บางทีด้วยความที่มันถูกแก้ไขบิดเบือนแล้วก็ การยึดมั่นของบรรดาชาวตะวันตกที่บอกว่าตัวเองเป็นนาซอรอเป็นยิวเป็นอะไรพวกนี้มันเริ่ม หดหายไปเนี่ยก็เลยทำให้ ความรู้สึกต่อเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไป แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ด้วยวิธีการต่างๆนานาด้วยวิธีโฆษณาด้วยวิธีให้ออกสื่อบ่อยๆให้กลายเป็นเรื่องคุ้นชินในสายตาของผู้บริโภค เอาแล้วมีพวกนักสิทธิมนุษยชนมีเรื่องการวิจัยมันประกอบกันเป็น ใหญ่โตเลยจนกระทั่งทำให้เรื่องนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ในสายตาของชะรีอะห์ในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ยาอัลลอฮ์ ไม่รู้จะอธิบายยังไง กลายเป็นเรื่องปกติวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก